สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมจะมาแกะ ปี๊บหลังเอาไปใส่ New Yamaha NMAX นะครับ 155cc อันนี้ก็สั่งมาจาก แอปสีส้มกับแอปสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นถัง 45 ลิตรนะครับ ในราคา 2,000 กว่าบาทเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูสินค้ากันว่า ในรูปแบบมันจะเป็นยังไง มันจะแข็งแรงหรือเปล่า นี่ครับ โอ้โห ถือว่าตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นที่สั่งนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยแหละ ไทม์ไลน์โอ้โหไม่มีรอย อะไรสักอย่าง นะครับแพ็คมาอย่างดี ถือว่าแพ็คมาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คลายกันก่อนนะครับ ว่ามันมีรอยบุบรอยอะไรหรือเปล่าเราจะได้เคลมเนาะ โอ้แต่มันสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆดูดิ ยังสวยอ่ะ ดูดิ สวยมากสวยมาก รอย ก็ถือว่าส่งของมา ค่อนข้างที่จะรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยครับเพื่อนๆสวยสวยถือว่าสวย สวยใช้ได้เลยดูดิเห็นไหม สวยมากครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่าอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้มีอะไรบ้างนะครับ เปิดยังไงเนาะคราวนี้ กดทีหนึ่งนะ อุปกรณ์ด้านในที่แถมมาให้นะครับ
ในส่วนของที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นถาดรองปี๊บด้านหลังนะครับ เอาไว้ยึดกับแหลกท้ายมอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นพลาสติกที่ดูค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ คงทนนะครับผม
น็อตยึดมาให้นะครับ มีน็อตยึดแล้วก็ แกะเลยดีกว่า นี่ครับสินค้าภายใน ก็จะมีแผ่นถาดท้าย แบบถอดเร็ว นะครับกับเข้ากับกล่องเนาะ ถาดท้ายเข้ากล่อง เวลาใส่เราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ4ตัว อันนี้ก็จะเป็น หูจับ เป็นลายแอตลาด้วยนะ แต่กล่องมันสวยมากจริงๆบอกเลย ลายเหมือนกับที่เราสั่งเป๊ะนะครับ ตรงปกนะครับ นี่ แถมหูจับมาให้2ชิ้น พร้อมน็อตยึดนะครับ โอ้ถือว่าแข็งแรงเลยทีเดียว แข็งแรงนะครับ เป็นเหล็ก แล้วก็ มีขาจับมาพร้อม จะเป็นขาประมาณนี้นะครับ4ตัว ก็ข้างในก็จะมี สิ่งที่แถมมาก็จะมี ประแจตัวเล็กครับ กับหกเหลี่ยม นะครับ แล้วก็จะมีน็อต นะครับอันนี้เป็นพุก เอาไว้อุดรู นะครับก็มีอุปกรณ์เท่านี้ครับเดี๋ยวเราจะใส่แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม
ในส่วนของการติดตั้งนะครับแล้วก็นำอุปกรณ์ที่แถมมา เป็นถาดรองปี๊บนะครับที่ผมเรียกว่าปี๊บแล้วกันเนาะมาใส่กับแหลกท้ายมอไซค์ที่เราสั่งมาก่อนหน้านี้นะครับ พร้อมกับชุดน็อตที่เขาแถมมาให้4ตัวนะครับแล้วก็มาขันให้แน่น ดูรูให้ตรงนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็ลองวัดระดับดูว่า ซ้ายกับขวานี้มันตรงกันหรือเปล่ามัน center มันเป็นจุดศูนย์กลางหรือเปล่าจากนั้นเราก็ยึดให้แน่นนะครับแล้วก็ไปนำฝาที่เราถอดออกไปครั้งแรกนะครับเอามาใส่ ให้ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ให้ดูเรียบร้อย จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็จะไปนำกล่องหรือปี๊บที่ผมเรียกนะครับเอามาลองใส่ดูว่าพอใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันพอดีหรือเปล่าถ้าไม่พอดีเราก็ต้องปรับแก้ไขนะครับถ้าเกิดมันพอดีแล้วเราก็ไม่ต้องปรับแก้ไขนะครับ
วิธีการถอดกล่องก็ง่ายๆกดตัวนี้ แล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้ก็ยกออกได้เลย นะครับ เขี้ยวมันจะเป็น น็อตประมาณนี้นะครับจะมีเลข 405 คือ 45 ลิตร แล้วใส่แค่ดัน กด แค่นี้ มันก็จะสามารถที่จะถอดกล่องได้ รู้สึกจะแข็งแรงครับแข็งแรง วัสดุน้ำหนักเบา
เสร็จสิ้นครับเราก็ติดกล่องเสร็จกันแล้วนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับเป็น EP แรกนะครับเดี๋ยวจะติดตั้งอะไรต่อไปเดี๋ยวจะเอา มาลงให้ดูใหม่นะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ